เอาละค่ะคุณผู้ชมมาถึงช่วงนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของผักและผลไม้ที่มาคู่กับความสวยความงามนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยจะต้องตื่นตาตื่นใจอย่างแน่นอนนะคะว่าทำไมผักและผลไม้ของไทยนะคะถึงสามารถช่วยเรื่องความสวยความงามได้เดี๋ยวเรามาถามอาจารย์กันดีกว่านะคะอาจารย์คะอย่างแพรเคยได้ยินนะคะว่า
อืม
แตงกวา
อืม
เป็นผักใช่ไหมคะเป็นผักที่ช่วยเรื่องความสวยความงามแต่ว่ามันช่วยยังไงคะอาจารย์
อืม อืม ในน้ำในแตงกวาเนี่ยมันมีสารซึ่งช่วยเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้นะแล้วก็ทีนี้ไม่ใช่เฉพาะแค่ให้ดวงตา
ค่ะ
นะน้ำคั้นผลแตงกวาเนี่ยทานแล้วดีมีประโยชน์
อ๋อไม่ใช่แค่แปะแค่ภายนอกแล้วจะสวยคือทานเข้าไปก็ช่วยเรื่องความสวยความงามด้วยเหมือนกันอื่ม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็ดี ใช นะนั้นเขาบอกว่าสมมติว่า น้ำคั้นผลแตงกวาเอาไปปั่นอย่างเงี้ยแล้วก็กรองกากออกเนี่ยแล้วก็ใส่กระดริ้งอย่างเงี้ยก็ดี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จริงๆถ้าจะเอามาล้างหน้าก็ได้หรือว่าแตงกวาบดเนี่ยจะผสมกับโยเกิร์ตจะใช้เป็นมาสก์พอกหน้าก็ได้
อ๋อ หนูแอบเห็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากผลิตภัณฑ์ของแตงกวา
ใช่
ค่ะก็เป็นประโยชน์แล้วมีผลไม้อื่นๆอีกไหมคะที่ช่วยเรื่องความสวยความงามของเราได้
ก็ ฟักทองเนี่ยเนื้อฟักทองจะมีเอนไซม์ซึ่งช่วยเรื่องเกี่ยวกับการดูแลสภาพผิว ตามนี้ก็คงต้องเอามายีให้เละๆแล้วก็ใส่กับโยเกิร์ตแล้วก็ทำพอกหน้า
แต่ ค่ะ โอ้ยแต่อันนี้หนูยังไม่เคยได้ยินเลยค่ะอาจารย์ว่าฟักทองเนี่ยสามารถช่วยเรื่องความสวยความงามได้
นะคะช่วยได้ช่วยได้แล้วทีนี้พอกหน้าอีกตัวที่ดีก็คือกล้วยกับสับปะรด
ค่ะ อาจารย์สับปะรดนี่มันหนูรู้สึกว่ารสชาติมันเปรี้ยวอ่ะมันไม่กัดหน้าของเราอะค่ะ
ก็มันเป็นกรดผลไม้ อย่างที่เขาบอก AHA แล้วก็กรดผลไม้ก็ใส่คล้ายๆอย่างเงี้ยจะมาจากไหน
อืม ทำให้หน้าใส
ใช่เพราะว่าผัดผิว
ค่ะ
ใช่แต่ใส่นิดเดียวนะไม่ใช่ใส่ทั้งลูกสับปะรดเรียกว่าสับปะรด2ชิ้นนึกออกไหมคะที่เราซื้อไปจากรถเข็นนะ2ชิ้นแล้วก็ยีเข้า
ค่ะ
แล้วก็โยเกิร์ตครึ่งถ้วย แล้วใส่ข้าวโอ๊ตนิดนึงนะคลุกให้เข้ากันน้ำผึ้งครึ่งช้อนพอกหน้าเราก็นั่งดูละครไปเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ล้างออก
ค่ะ อืมแค่นี้ก็สวยด้วยธรรมชาติแล้ว
ไม่นิ่มไม่รู้ไปไม่นิ่มไม่รู้ไป
เอออาจารย์หน้าใสแบบนี้แน่นอนใช่ไหมคะ
นานๆที
นานๆทีนะก็คงต้องทำบ่อยๆเดี๋ยวหนูเอาเคล็ดลับอาจารย์กลับไปทำบ้างเปลือกกล้วย
ส้นเท้าแตกเป็นไหม ส้นเท้าแตกแต่คนอื่นเขาเป็น
ยังไม่เป็น
เอาเปลือกกล้วยเนี่ยทาถูทาถูด้านในนะด้านในของเปลือกคือเรามีกล้วยเนี่ยปอกออกมาข้างในมันจะนิ่มๆข้างนอกมันจะเหลืองเอานิ่มๆเนี่ยทาถูส้นเท้า
ค่ะ ค่ะ
น้ำมันจากเปลือกกล้วยหาย
หาย เปลือกกล้วยเรามีน้ำมันด้วยเหรอคะอาจารย์โอ้
มีค่ะ แล้วสมัยเด็กๆเคยไหมขัดรองเท้าเปลือกกล้วยข้างในขัดรองเท้าสีดำรองเท้านักเรียน
ไม่ทันค่ะไม่ทัน <laughs> ไม่ทันค่ะตอนนี้เป็นสีดำๆค่ะ
ไม่สมัยนั้นเนี่ยเปลือกกล้วยขัดรองเท้าแล้วจะมันวับเลยนะคะแต่ว่าเรื่องส้นเท้านี่เรื่องส้นเท้านี่มีคนโวยหลายรายแล้วว่าส้นเท้าแตกทำไงเปลือกกล้วย
อืมประโยชน์เยอะจริงๆใช้ได้ผลจริง
มาใช้ได้ตั้งแต่รับประทานเปลือกก็ใช้ได้
ค่ะมาร์กหน้าเสร็จก็ทานเอาเปลือกไป <laughs> ไม่เกี่ยวใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ มาร์กหน้าแล้วล้างทิ้งไป
อ๋อคนละส่วนกันก็แบ่ง
เอางี้ทำสองถ้วยถ้วยหนึ่งรับประทานถ้วยหนึ่งมาร์กโอเคนะอย่า
ค่ะ อ่ะอันนี้ก็เป็นความสวยความงามนะคะคุณผู้หญิงเนี่ยก็คงจะถูกอกถูกใจกันไปนะคะเรามาพูดถึงที่เราทิ้งท้ายกันเมื่อเบรกเมื่อกี้นะคะว่า ผักผลไม้ที่ช่วยชะลอวัยแล้วก็จะดีสำหรับท่านชายมีกระแสแรงเหมือนกันที่ตอนนี้เขาอยากจะบริโภคกันหรือไปหาทับทิมมาเพราะอะไรคะอาจารย์
เอางี้ทับทิมได้สองส่วนนะส่วนที่ชัดๆเนี่ยก็คือว่าสารในน้ำทับทิมเนี่ย ต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยการทำงานของหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดอ่อนนิ่มหัวใจสมองแล้วก็อวัยวะเพศ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็จะช่วยแต่ว่าของทับทิมเนี่ยคือถ้ารับประทานเนี่ยนานๆติดต่อกันเนี่ย ผลวิจัยต่างประเทศบอกว่าสามารถจะกลับสภาพจากเส้นเลือดซึ่งแข็ง กลับสภาพได้
ค่ะ
คือปกติสารเนี่ยเราบอกว่าถ้าเป็นแล้วมันจะไม่หาย อาการหลายอย่างเป็นแล้วยังไงก็คือว่าอย่างเก่งก็คืออาการไม่ลามไม่เป็นมากขึ้นแต่ว่าตัวนี้ย้อนกลับได้
อืมอาจารย์คะ เส้นเลือดนี่มันนำไปสู่อัมพฤกษ์อัมพาตเกี่ยวไหมคะ
ใช่ใช่อันนี้คือเส้นเลือดในสมองนะเพราะว่าถ้ามีอะไรไปตัน
ซึ่งเป็นอันตรายมากๆเลย ค่ะ ค่ะแต่ทับทิมนี่ก็คือช่วยได้เป็นส่วนหนึ่ง
ก็จะเป็น ช่วย รักษาสภาพแล้วก็ในกรณีที่เสียไปแล้วสามารถจะกลับมาได้อย่างช้าๆแต่ว่าอันนี้คือตาติดต่อกันแต่ทับทิมเนี่ยไม่ต้องมากเลยคือถ้าผลสดเนี่ย100
ค่ะ
ซีซี
ค่ะ
100 ซีซีนี่คือ เหมือนที่เป็นแก้วตวงยาแก้วตวงยาจะ30 ซีซีก็คือ3 แก้วดังนั้นขวดเล็กที่เขาขายเนี่ย1ขวดทานได้2วัน
ค่ะ
แต่ว่าทานต่อเนื่องไม่ใช่ว่าทานอาทิตย์หนึ่งแล้วก็บอกว่าจะต้องหายมันไม่หายก็มีให้ทานเดี๋ยวนี้มีทั่วไปก็ช่วยกันอุดหนุนทานได้
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตัวที่สุดยอดคือฟักข้าว
หนูไม่เคยได้ยินเลยค่ะอาจารย์ฟักข้าวคืออะไรคะคือข้าวหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะฟักข้าวเป็นพืชตระกูลผลฟักแต่ว่ามันมีหนาม เปลือกเนี่ยมันมีคล้ายๆหนาม มีที่เชียงใหม่มีที่เมืองกาญมีที่นครปฐมแล้วก็มีความพยายามจะปลูกกันมากขึ้นทีนี้ในฟักข้าวเนี่ยมันจะมีเยื่อหุ้มเมล็ดถ้าถามว่ามันคืออะไรนึกถึงภาพมะระนะเวลาเราหั่นมะระออกเนี่ยมันจะมีไส้เขียวๆ <coughs> แล้วก็มีเมล็ดเขียวๆนั่นนะคือเยื่อหุ้มเมล็ดแต่ของมะระได้เป็นสีเขียวของฟักข้าวเป็นสีแดง
ค่ะ ค่ะ
สีแดงนี่นึกถึงมะเขือเทศมีสารเรียกไลโคพีน
ค่ะไลโคปีน
เสร็จแล้วตัวไลโคพีนเนี่ยมันพิสูจน์แล้วว่า ดูแลต่อมลูกหมาก
อืม
นะคะคือผู้ที่บริโภคไลโคพีนจำนวนมากพอ
ค่ะ
จะไม่เป็นต่อมลูกหมากโตแล้วก็จะไม่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก
อืม ค่ะ
ถ้าในประเทศอเมริกาเขาก็จะบอกว่าบริโภค มะเขือเทศสัปดาห์ละ 3-5 ครั้ง
ค่ะ
แต่ว่าในฟักข้าวเนี่ยมีไลโคปีนมากกว่ามะเขือเทศอย่างน้อย12 ร้อยละ 12 เท่า
โอ
12 เท่า
้ 12 เท่า
ก็คือกินฟักข้าวนิดเดียวก็เท่ากับกินมะเขือเทศตั้งหลายลูก
12ลูกอ่า
นะฮะ
อันนี้ก็เป็นผลดีต่อท่านชายทั้งหลายนะคะที่มีปัญหานี่เราทานตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ถ้า 35 40ก็ถ้าหาทานได้ก็อยากให้รับประทาน
ค่ะ
นะเพราะว่าตัวนี้นอกจากจะไลโคปีนนี้ความสวยด้วย
คือไม่ใช่เพียงแค่คุณผู้ชาย
ถูกต้อง
ผู้หญิงก็จะได้ประโยชน์จากมันไปด้วยค่ะ
คือไลโคพีนเนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ
นะแล้วก็อันนี้คือเมื่อกี้ที่พูดถึงคืออันนี้เป็นผลฟักข้าวข้างในเมล็ดเยื่อจะเป็นสีแดง ตัวนี้ที่เอามาคั้นทำน้ำทำอะไรที่จะรับประทานจริงๆเนื้อนี่ก็รับประทานได้
ค่ะ อืม ก็หน้าตาดีอยู่นะคะอาจารย์
นะนี่ก็บอกเป็นหนามเล็กๆนะคะแต่ก่อนบ้านเรามีเยอะทางใต้เรียก
ค่ะ
ขี้พร้าไฟ
ค่ะ
นะแต่ว่าตัดทิ้งซะหมดเพราะว่าเขาบอกมันรก
นี่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วบ้านเราเนี่ยมันมีอาหารเยอะงั้นอะไรที่แบบ
ฟักข้าว
ไม่เจริญตาไม่เจริญใจอย่างนี้เขาบอกนักเรียนละชังเขาก็ตัดทิ้ง
ค่ะ
มันไม่สวยเห็นไหมนี่มันขี้เหร่
อืม แต่ข้างในสวยอยู่นะคะอาจารย์ก็ทานได้
อ้าวก็ข้างในดีข้างในบำรุงผิว
ค่ะ
อันนี้เป็นผลแก่นะจะออกสีส้มออกแดงถ้าเป็นผลอ่อนเนี่ยจะเป็นเขียวเขียวเนี่ยใช้ทำแกงส้มแกงคั่วแกงอ่อม
แล้วนั่นเขียว ค่ะ
แล้วก็ต้มจิ้มน้ำพริกนึ่ง
ค่ะ
ได้ลวกจิ้มน้ำพริกอันนี้รับประทานเนี่ยนะคะก็มีคนเข้าไปทำขนม นะของดีอยู่ตรงนี้ที่บอกว่าเยะๆนี่คือตัวไลโคปีนเนี่ยจับอยู่กับไขมันกรดไขมันซึ่งเป็นสภาวะที่ทำให้ดูดซึมเข้ากระเพาะได้ง่าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดีกว่าดูดซึมดีกว่าน้ำมะเขือเทศ
แล้วรสชาติของมันเป็นยังไงคะอาจารย์
มันไม่มีรสมันก็เหมือน นึกถึงฟักออกไหมคะฟักก็ไม่ค่อยมีรส
อ๋อก็เหมือนกันฟักข้าวก็คือไม่มีรสเหมือนกัน
ดังนั้นเข้าไปกับใครก็ได้ใช่เข้าไปกับใครก็ได้เข้าไปกับใครก็ได้
ค่ะอ๋ออย่างนั้นก็แปลว่าทานได้ทุกคน
นะแต่ว่า ทานได้ทุกคนแต่ว่าอย่าได้ดูถูกว่าเขาไม่สวยเพราะเขาจะทำให้คุณสวย
ค่ะ ไม่ดูแล้วมันไม่กล้าทานแต่ว่าพอดูข้างในก็เออพอใช้ได้นะคะแต่ทำให้เราสวย
ใช่
งั้นก็ต้องทานค่ะฟักข้าวเออ
แล้วมาจากธรรมชาติมาจากธรรมชาติไอ้ของที่บางทีเขาใส่เม็ดมาคุณไม่รู้เขาทำมาจากไหน อันนี้คุณทำกับมือ
ค่ะ
เชื่อไหมว่าอิสราเอลเนี่ยไม่มีฟักข้าว
ค่ะ
แต่ไปซื้อฟักข้าวมาทำ รับประทานแล้วก็มาทำซีรั่มทาผิวเขาบอกว่าติดรับประทานติดต่อกัน6
ค่ะ
สัปดาห์ผิวจะงามขึ้นมาจากข้างใน
อืม ได้เคล็ดลับใหม่แล้วค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาต้องไปลองไปหาฟักข้าวดูบ้าง
เหมือนที่บอกว่าทานน้ำมะเขือเทศแล้วผิวจะดีไงแล้วอันนี้มันดีกว่า12เท่า
ค่ะ แต่หนูชอบทานมะเขือเทศ
มันดีกว่า12 เท่าแล้วทำไมจะไม่ทาน
ฟักข้าวดีกว่า ค่ะ
ใช่ไหมแล้วฝรั่งไม่มีทำไมมาซื้อเวียดนามไปหมดประเทศแล้วทำไมคนไทยมีที่ทำไมคนไทยไม่ปลูก
อืมกลับไปตัดทิ้ง
จริงเปล่า
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็ต้านนอกจากต้านมะเร็งแล้วก็ยังมีเรื่องของหลอดเลือด เพราะตัวนี้ช่วยเราไม่ต้องรอไปซื้อซีรั่มแพงๆจากอิสราเอล
ค่ะ
มาทาหน้าให้งาม
ค่ะ
กันแดดกัน UV เราทานฟักข้าวเราก็งามจากข้างใน
ค่ะ อ่า
แล้วเมื่อกี้พูดถึงทับทิมใช่ไหมเมื่อกี้พูดทับทิมลืมบอกเอาน้ำทับทิมแปะแปะหน้านิดนึงนั่งดู
งามจากธรรมชาติค่ะทับทิม
TV 5 นาทีแล้วล้างออก
ได้เหมือนกัน โอ้อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับใหม่อีกแล้วค่ะคุณผู้ชม
ผิวตึงผิวเด้งผิวเด้งผิวเด้งงั้น ทั้งใช้กินใช้ทาในหลอดเดียวกัน
มาวันนี้คุ้มจริงๆคุ้มจริงๆมาวันนี้นะคะก็ได้สาระความรู้ประโยชน์มากมายนะคะเป็นเรื่องของความมหัศจรรย์ของผักและผลไม้ของไทยนะคะก็ถ้าหากว่าวันนี้คุณผู้ชมชมอยู่นะคะแพรเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยก็คงจะได้ ประโยชน์กลับไปไม่น้อยนะคะ ก็เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวคุณเอง แล้วก็ของคนที่คุณรักนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ รองศาสตราจารย์ดรนะคะกรการพมรประวัตินะคะ อาจารย์จากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะติดตามกับเรื่องเล่าดีๆ กับ Dr. News Talk ได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ คุณผู้ชมสามารถโทรมาติชมรายการของเราได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 024033456 ได้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มค่ะ วันนี้เวลาของรายการของเราก็หมดลงแล้วนะคะแพรต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ